ทริปนี้จะพาทุกคนไปอิตาลี และจะไปเมือง Venice เป็นเมืองที่ได้รับมรดกโลกด้วยนะ ไปดูกันว่าในเวนิสมีสถานที่ไหนควรเก็บอาหารร้านไหนควรตำบ้าง ไปดูในคลิปนี้กันเลย
Hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more.
ถึงแล้วมีคนมาเข็นกระเป๋าให้เราด้วย
You and I can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon.
โรงแรมที่เราพักนะคะ อาวานิถึงละห้องนอนเรา วิวสวยมาก ทุกคนเราเพิ่งแบบ just landed เลยแล้วเราก็มาที่โรงแรมเลยนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเดี๋ยวเราจะไปหาของกิน ทุกคนนี่แว่นใหม่นะคะ ซื้อมาเอง น่ารักไหม เป็นแบบ Gentle Monster X Jennie Blackpink ที่เขาแบบฮิตฮอตกันถึงตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาของกินกัน แล้วก็พูดซ้ำปะเนี่ย ไม่ นั่นแหละ คือฉันน่ะอยากกินพาสต้า อยากกินแบบอาหารอิตาเลียนมากๆ เรามาเวนิสทั้งที เรามาอิตาลีทั้งที เราจะต้องแบบว่าได้กินอาหารอิตาเลียนแน่นอนค่ะ พิซซ่า พาสต้า คาโบนาร่า เพสโต้ อะไรแบบนี้แบบ
Even in the hard times, you and I can weather any storm.
เรากำลังเดินไปร้านอาหารนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ประมาณ5 โมงแล้วเราอยากกินข้าวมาก อยากกินอาหารอิตาเลียนที่พูดไปนะคะ ไปจ้ะ ในเมืองเก่าอ่ะ สวยมาก สวยทุกที่จริงๆ ร้านนี้ที่เราจะกินนะคะ ทุกคนร้านนี้แบบน่ากินอะ ชิ้นละ3ยูโรเองนะ 2.5 ตอนนี้มาอยู่หน้าโบสถ์นะคะ ซึ่งโบสถ์ปิดตอน6โมง ตอนนี้แบบ6:15 ก็ไม่เป็นไร แอบส่องนิดเดียว โบสถ์นี้นะคะ ตรงนี้เป็นเหมือนแบบตรงกลางเมืองอะ คนเยอะอยู่ทุกคน คือทุกตรอกในเมืองเนี้ยสวยหมดเลยอะอันนี้คือเราทะลุออกมานะคะ ก็จะมีแบบมุมถ่ายรูปตรงนี้มุมหนึ่งสวยป่ะ ตรงนี้เหมือนเป็นสวนสาธารณะขนาดย่อมที่ทุกคนมาแบบ ฮัลโหล ตรงนี้คือเป็นเหมือนถนนแม่น้ำใหญ่นะ ใหญ่มาก ตอนนี้2 ทุ่มละ เรามาอยู่ตรงแบบคล้ายๆจัตุรัสแล้วข้างหลังมันก็จะเป็นแบบสวยอะ ข้างหลังเป็นโบสถ์นะคะทุกคน คือตอนนี้เบลง่วงมากเพราะว่า2 ทุ่มที่นี่ แต่ว่าที่ไทยน่าจะแบบตี 3แล้วมั้งทุกคน
ป่ะที่ไทยตี 3แล้วป่ะ
ตี 2
ประมาณ
เออ
ยังตี 1
เออตี 1 เลื่อนไปเรื่อยๆง่วงมากแก ถึงแม้ว่าจะนอนมาเครื่องบินมาแล้วแต่ก็ยังง่วงอยู่ดีเดี๋ยวจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตหาของกินกันดีกว่า ปากแห้งมากเพราะว่าแบบอากาศมันเย็น นี่เป็นเหมือนสถานีรถไฟอยู่ข้างหลังนะคะ นี่นะคะเป็นโบสถ์ที่ตะกี้เบลถ่ายแล้วบอกทุกคนไป โบสถ์ชื่อนี้เลย เข้าซูเปอร์มาร์เก็ตคูกันดีกว่า ขายของทั่วไปอะทุกคน พวกผลไม้แล้วก็อันนี้เป็น ทำสดนะคะ มีผักแล้วก็มีพวกข้าวโอ๊ตน้ำผลไม้ใดๆเนี่ยชอบอันนี้มากเลยมันเป็นเหมือนแบบ มันคือเปลือกมะพร้าวแบบชนิดแข็งแข็งแข็งอะ ไปซื้อน้ำจากซูเปอร์มาร์เก็ตมา ไม่ได้กินน้ำเลยทั้งวันกินน้อยมาก โรงแรมที่เราพักนะคะ ฮาวานี้เนาะหอมเนาะ
There's a new day that will come again tomorrow.
Morning เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากันที่โรงแรมนะคะ ไปดูอาหารเช้ากันดีกว่าว่ามีอะไรกินบ้าง OOTD วันนี้นะคะเบลเอาชุดมาน้อยมาก เพราะว่าแบบเบลต้องใช้กระเป๋าใบกลางเท่านั้น ก็เลยจะแบบใส่ซ้ำๆหน่อยแต่ไม่เป็นไร มีแบบซีเรียลครบแน่นทุกกระบวนการ โยเกิร์ต โยเกิร์ต มีสลัดอีกแล้วก็มีชีส
And the old ways get washed out by the rain.
Day 2นะคะทุกคน in Venice คือวันนี้เดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือกันจ้า เดินมาจากโรงแรมนะคะ ก็จะเป็นแบบแม่น้ำตลอดคือเมืองเนี้ยเขาก็จะไม่มีรถ แล้วก็จะโดยสารโดยเรือตะกี้มีแบบ ambulance เป็นเรือด้วยนะ แต่ว่าถ่ายไม่ทัน
Through the night, 'cause I promise you.
ตอนนี้มันเป็นเมืองตอนประมาณ9โมงเช้าซึ่งเบลว่าคนเยอะกว่าที่คิดไว้นะคะ ปกติยุโรปบางเมืองเขาก็จะตื่นกันสายอย่างเงี้ย แต่เมืองนี้มีคนเดินเยอะอยู่นะ แดดแรงมากตั้งแต่ ตอนนี้แล้วอ่ะ
The fight, if only just for a bit. There's a new day.
ร้านเค้กน่ากินมากเลยอ่ะ ส่วนใหญ่ร้านที่เปิดก็จะเป็นร้านกาแฟเบเกอรี่แล้วก็จะเป็นร้านแบบจิบกาแฟยามเช้ายังไม่มีร้านอาหารที่เบลเคยที่มันเป็นแบบจานนะทุกคน ส่วนใหญ่เขาจะเป็นร้านแบบ brunch ยังไม่ brunch ด้วยมันจะเป็นร้าน breakfast อย่างเดียวอะ ถึงแล้วนะคะที่ขึ้นเรือ ตรงนี้เป็นท่าเรือขึ้นเรือกอนโดล่านะคะ ถึงละ
I will always.
ก็เดี๋ยวเหมาลำ private นะคะ 3,500 ยูโร 4 คนได้ private เลย เพราะว่าแบบเราไม่อยากถ่ายติดคนอื่นนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าเรือที่เราขึ้นมันจะเป็นยังไงทุกคน
Darling, you've got to keep
ตะกี้ถามพี่เขามานะคะ พี่คนข้างหลังเนี่ยว่าน้ำตรงนี้ลึกกี่เมตร เขาบอกว่า 1-2 เมตร แต่ถ้าเป็นเหมือนตรงข้างนอกอะที่เป็นแบบถนนใหญ่เมนหลักน้ำจะลึกประมาณ 6 เมตร คือในเนี้ยก็จะแบบตื้นอยู่นะ แต่น้ำแบบใสอยู่นะ มันเป็นแบบเขียวขุ่นนิดนึง แต่ไม่ได้ดูเน่าหรือเหม็นอะไร
Sleep if you give up the fight, if only just for a bit. There's a new
กินอะไรดี ไอซ์ฟรปูชิโน่ช็อกโกแลต hot chocolate แต่สงสัยว่าอันนี้มันคืออะไร นั่นน่าจะน้ำเปล่า พยายามหาแล้ว ไม่ มันมีอยู่แค่ตรงเนี้ยที่เป็นช็อกโกแลตอะ เออ ใส่ครีมเยอะก็ใส่วิปครีมเยอะ แต่อร่อยนะ หรือว่าจริงๆมันเป็น hot chocolate สไตล์อิตาเลียน shop เยอะมากทุกคน หลายแบรนด์สุดๆ เขามีเมนูแบบทุกภาษาจ้ะ มีกระทั่งแบบ Japanese Chinese สั่งเลยไหม ร้านชื่อ Piccolo Martini น่ารักมาก สวยเกิน ใครสร้างอ่ะ แดดแรงมากทุกคน เฮ้ย อยากกินอ่ะ กินสมูทตี้ดีกว่า ทุกคนเรามากินร้านสมูทตี้ร้านนี้เบลสั่งเป็นบลูเบอร์รี่ปั่นไป คนเราจะลอง อร่อยบลูเบอร์รี่แบบบลูเบอร์รี่ปั่นนะร้านขายหน้ากากอยู่แล้วนะคะ
มันมีเทศกาลของเขาไง
แบบ handmade สุดๆอะเหมือนในหนัง
เขาจะมีเทศกาล
ทุกคนสีสันแบบ โดดเด้งปะ
เบลนั่งเรือจากเวนิสนะคะ มาเกาะ Burano เขาบอกเป็นเกาะที่มีหมู่บ้านสีสันแบบจัดจ้านที่สุดในอิตาลีเลยนะทุกคน คือมีทุกเฉดสีเลยทุกคนเห็นไหมว่าแบบสวยมากแล้วสีคือสดมากมันเป็นบ้านชาวประมงนะ
สันสุดๆ พิงค์สุดตรงนั้น สีสวยสุดๆ ทุกคนบ้านคือแบบสมมาตรสุดๆ แล้วก็เปลี่ยนแบบเปลี่ยนสีไปทีละหลังอะ สีสวยมาก ถ้าใครแบบเป็น one day trip นะคะ แล้วมาเวนิสแนะนำให้มาลงเมืองนี้ด้วยนะคะ นั่งเรือมา คือแบบเป็นเมืองที่น่ารักมาก แล้วก็อีก feel กับเวนิสเลย เพราะว่าตึกทรงของตึกบ้านเขาอะไม่เหมือนกับเวนิสเลยนะคะ แต่ว่ามีคลองตรงกลางตัดผ่าน คือเวนิสเขาจะมีคลองลัดเลาะใช่ป่ะ แต่เมืองนี้จะมีคลองอยู่ตรงกลางแบบเส้นใหญ่ๆเส้นเดียวเลย น่ารักมาก ตามรอยลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะ เขามากินร้านนี้ อันนี้ข้างบนเป็นชีสเค้กข้างล่างเป็นโยเกิร์ตนะคะ ชีสเค้กคือแบบหอมมาก มันเป็นโยเกิร์ต passion fruit อะทุกคน ร้านนี้ครับ ร้านดังอ่านรีวิวมา ร้านนี้เขาบอกคาโบนาร่าแบบดีมากๆ มีคน recommend เยอะมากค่ะ เราก็จะลองกันนะ มันเป็น traditional carbonara จ้ะ นี่เป็นซีซ่าสลัดนะคะ แล้วของ
นี่เป็นซีซ่าสลัดนะครับ
พี่บาสเป็นอะไรนะ เนื้อแองกัสเหรอ
พิคันย่า
อ๋อพิคันยา นี่ดู ใจกลางจริงๆ กับเป้อีกหนึ่งใบ เดี๋ยวเดินไปขึ้นรถแล้วก็ย้ายเมืองไปเมืองอะไรนะทุกคน ทัสคานีปะทัสคานี ทุกคนลูกเป็ดน่ารักมากเลยว้ายน่ารักจังเลย เราจะต้องรอให้คนที่เขาเฝ้าที่เนี่ยมาแบบเลื่อนให้แต่ว่าไม่อยู่ อยู่ไหนก็ไม่รู้อะ ซึ่งจะต้องรอนานแค่ไหน I don't know กำลังงงว่า What should I do? เขาก็มีขายแบบของทำมืออะมีช็อปกระเป๋าด้วยอ๋อตรงนี้ได้ไงนี่ นี่มีบ่อน้ำ จะไปดูว่ามีน้ำไหม อ๋อเขาปิดไว้เหรอ ไม่มี มีแต่เหรียญ คนโยนเหรียญลงไป แวะแฟมิลี่มาเอ้ยไม่ใช่แวะซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรบ้างขายไว้ ขายขนม เป็นแบบ คิวๆเสื้อผ้า เหมือนตรงนั้นเป็นโบสถ์เดี๋ยวเราเข้าไปดูโบสถ์กันว่าเป็นยังไงบ้าง นี่คือโบสถ์ประจำเมืองนี้นะคะทุกคน Let me see. ตรงนี้คือเราสามารถขึ้นไปดูหอคอยได้ใช่ไหม แต่เสียเงินแต่ว่าเราไม่ขึ้นเรานั่งรอ <laughs> เฉยๆ ข้างบนนี้เป็นเหมือนเป็นเนี่ยมันจะเป็นหอคอยกระจกปะตาข่ายแบบนี้เลย ข้างบนมีอะไรคะ เสียค่าเข้านะคะทุกคน เมืองที่3ของวันนี้นะคะ ชื่อว่า Siena เป็นเมืองสุดท้ายของวันนี้ละ เพราะว่าเราไปมา3เมืองละ ที่หอบคือขึ้นบันไดมาเหนื่อยมาก โอ้ยสวยมาก เมืองนี้เป็นของแบบ handmade น่ารักมากๆเลยจัตุรัสกลางเมือง Siena นะคะ แต่ว่าเขามีจัดงาน graduation day ของ University of Siena ก็เลยเข้าไปดูไม่ได้นะครับ นี่คือธนาคารแห่งแรกของโลกเลยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างกับทริปอิตาลีนะคะเบลชอบมากๆเพราะว่าไปมาหลายเมืองมากแล้วเมืองแรกที่เบลชอบก็คือเวนิสถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ไปเที่ยวที่ไหนบนโลกนี้อีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะบ๊ายบาย